วันนี้นะครับจริงๆเราเราถ่ายไปได้สักนิดหนึ่งแล้วนะครับ แล้วเราก็เลยถือเลิกดีวันนี้ได้เลิกดีมาบวงสรวงเรื่องเวลาในขวดแก้วนะครับ ซึ่ง เรื่องนี้เป็นบทประพันธ์ประมาณ สามสิบ ปีมาแล้วนะครับ ของคุณประภัสสรเสวิกุลนะเราก็เลยถือโอกาสดีเชิญคุณประภัสสรมาด้วยวันนี้นะครับ แล้วก็ น้องๆนักแสดงทุกๆท่านเชิญมาบวงสรวงวันนี้ เห็นไหมเวลาเมื่อเช้าฝนตกนะพอถึงเวลาบวงสรวงฝนหยุดเลย
ทำไมถึงอยากหยิบเรื่องนี้มาทำอีกครั้งหนึ่ง
เรื่องนี้นะฮะต้องบอกต้องย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว สมัยที่ ที่พี่ออกเทป System โฟร์ นะฮะ <laughs> สมัยนั้นเนี่ยมีน้องคือเคยให้สัมภาษณ์ว่าชอบอ่านหนังสือนิยาย ก็มีน้อง แฟนเพลงคนหนึ่งยื่นหนังสือเล่มหนึ่งให้ชื่อเวลาในขวดแก้ว แล้วก็เขียนในหน้าปกนั้น พี่ก็เอาหนังสือเล่มนั้นแล้วก็กลับไปอ่านที่ที่อเมริกา อ่านได้สี่ห้ารอบนะครับ รู้สึกว่า ติดใจแล้วก็ชอบเรื่องนี้มาก แล้วก็รู้สึกว่า เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้นะฮะเพราะว่าเหตุการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้ก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตที่เราเติบโตมาเช่นเดียวกัน คือเรื่องนี้นอกจากจะเป็นเรื่องที่เป็นของวัยรุ่นปัญหาวัยรุ่นอย่างเดียวแล้วเนี่ย มันมีเรื่องของประวัติประวัติศาสตร์สังคมการเมืองเข้ามานะฮะเหตุการณ์จริงมีเรื่องของครอบครัวว่าเด็กกลุ่มนี้เนี่ยมีปัญหาเพราะอะไรนะฮะเพราะว่าพ่อแม่มีปัญหาและไม่ดูแลครอบครัว เรื่องนี้จริงๆแล้วเหมาะกับพ่อแม่ที่จะดูอย่างมากเลยนะครับ
ด้วยเหตุนี้หรือเปล่าคะที่วันนี้ พี่น็อตกำกับเรื่องแรกด้วยกำกับ
ใช่ครับคือถ้าถ้าถามว่า ส่วนตัวชอบแนวไหนเป็นคนที่ชอบแนวสร้างสรรค์แนวครอบครัวครับ ก็เลยไม่ไม่ได้เลือกแบบว่าผัวเมียตบตีกันอะไรเงี้ย
กดดันไหมคะเพราะว่าเป็นละครรีเมค
หลายๆคนถามว่ากดดันไหมไม่รู้สึกว่ากดดันนะครับเพราะว่าอย่างที่พี่บอกว่า เวลาในขวดแก้วพี่รู้สึกว่า พี่อินกับเรื่องนี้มากแล้วถ้าใครที่จะรู้เรื่องนี้ดี มากๆละเอียดมากๆคนหนึ่งเนี่ยพี่เป็นคนหนึ่งในนั้น เพราะว่านอกจากจะอ่านหลายรอบแล้วได้คุยคุยกับคุณประภัสสรมาเยอะมาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็ก็รู้สึกว่าอินกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในนั้นนะฮะว่าไม่ว่า ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเขาจะเป็นยังไงคือเรื่องนี้จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องคล้ายๆกับไดอารี่ เป็นการเล่าเรื่องของผ่านตัวละครนัทนะฮะนัทจะเป็นคนเล่าเรื่องซึ่งเล่นโดยเต๋าเนี่ยแต่พอเรามานำเสนอเป็นละครเนี่ยเราก็นำเสนอไม่ใช่เป็นในแนวของการเล่าทางฝ่ายเดียวนะเราก็ขยาย ครอบครัวทุกครอบครัวพ่อแม่ของของทุกๆตัวละครออกมาเพื่อให้คนดูเห็นว่าทำไมเด็กเหล่านี้ถึงมีปัญหาเพราะพ่อแม่จริงๆแล้วพ่อแม่ไม่ดีเลยสักคนเกือบทุกคนนะฮะพ่อแม่ทุกคนอย่างพ่อนัทกับหนิงเนี่ยก็จะพ่อมีเมียน้อยแม่มีผัวใหม่นะแล้วก็ไปหลงผัวหลงหลงเมียใหม่จนทิ้งจนน้องสาวก็ไปท้องไม่มีพ่อก็ต้องพี่ก็ต้องพาไปทำแท้งนะฮะหรือว่าอย่าง บทเพิ่มเนี่ยอย่าง จอมเนี่ย ที่ดูว่าเป็นลูกไฮโซชีวิตมีความสุขมากแต่ว่าชีวิตจริงพ่อก็ไปมีเมียน้อยนะครับพ่อมีเมียน้อยแล้วเอาเมียน้อยมาอยู่บ้านนะก็ทะเลาะกันทะเลาะกันกับแม่กับจอมในที่สุดจอมก็ยิงเมียน้อยซะ นะแล้วก็ตัวเองก็หนีไปต่างประเทศนะครับหรือว่าอย่างอย่างตัวอื่นอย่าง
พี่ดีก็ดีอยู่
อ่ะ
ตัวพี่ดีก็ดีฮะ
อ่าพี่ดีแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวป้อมเนี่ยตัวป้อม ก็ดูเหมือนจะดีแต่จริงถ้าพ่อไม่ตายก่อน ดีว่าพ่อตายก่อนนะฮะ หรือว่าอย่างเอกเอกที่โซ่ที่โซ่เนี่ยก็ก็ดูว่าโอ้ย
มีไปแล้วแล้วตายเหรอ
พ่อเป็นคนจีนขายของอะไรเงี้ยนะฮะแต่จริงๆแล้วแม่ทิ้งไปทิ้งไปกับผู้ชายคนอื่นพ่อก็เลยต้องเลี้ยงลูกมาคนเดียวคือทุกทุกตัวละครเนี่ยมันจะมี
ถึงคนเขียนบท
มีที่ไปที่มาพอดีมาทั้งหมดนะฮะแล้วก็เขียนบทโดยอาจารย์สารยาแกก็ขยายตัวละครตัวอื่นๆซึ่งในหนังสือเนี่ยอาจจะมีแค่นิดเดียวนะอย่างตัวสมพงษ์สมพงษ์ที่มาทำหนิงท้องเนี่ยนะในหนังสือมีอยู่แค่หน้าเดียวเองมั้งนิดเดียวเองบรรทัดเดียวเองแต่ว่าก็ขยายมาได้หลายตอนเหมือนกันนะฮะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เข้ามาว่า เอ่อทำไมหนิงถึงไปชอบเพราะว่าไม่มีใครสนใจพี่ก็ไม่สนใจพี่ไปติดสาวนะพ่อแม่ก็ไปมีไปมีผัวมีเมียใหม่อะไรเงี้ยนะน้องก็เลยไปท้องเออเล่าไปหมดแล้วอะ
อย่าเล่าหมดอย่าเล่าหมด เดี๋ยวรู้อย่าเล่าหมดค่ะเดี๋ยวรู้หมด
ครับ ครับผมตื่นเต้นครับที่ อ่าได้มีเกียรติได้มาเล่นเรื่องนี้ครับผมก็ต้องขอบขอบคุณทางทูด้วยทางพี่น็อตด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นบทประพันธ์ที่อ่านแล้วเอ่อคิดตามได้แล้วก็เกิดขึ้นจริงในสังคมปัจจุบันครับแล้วก็อยากจะถ่ายทอดอ่าเรื่องราวของตัวนัทด้วยครับผม
เออนัดนัดนี่เล่นเป็นคนที่เล่าเรื่องนะคะ
ใช่ครับนัทก็จะเป็นคนเล่าเรื่องนะฮะทุกๆอย่างแล้วก็จะเป็นตัวดำเนินเรื่องของเรื่องนี้ครับว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างคนรอบตัวนัทเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับผม
ดูจาก character ที่เมื่อกี้แบบพี่น็อตเล่ามาแล้วแบบแต่ละคนจะมีปมมีอะไรเงี้ยเราต้องทำการบ้านหนัก
ก็ทุกคนมีการเวิร์กช็อปกันครับผมประมาณเกือบเดือนครับก็ศึกษาบทด้วยแล้วก็มาเจอกันเพื่อนๆกันเงี้ยอย่างแจ็คอย่างเตยเงี้ยเราไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนอย่างหนิงเงี้ยเราก็ต้องมาเวิร์กช็อปกันใหม่แล้วก็มาจูนกันใหม่เพราะในเรื่องต้องต้องสนิทกันมากอะไรเงี้ยครับ
ง่ายไหม
ก็ตอนเวิร์กช็อปยากครับพี่น็อต แต่ว่าพอเริ่มถ่ายแล้วเนี่ยก็โอเคครับสนุกดีฮะครับ
ค่ะอ่าน้องน้องน้องใบเตยน้องใบเตยอ่า
ค่ะ
นางเอกนางเอกใหม่
อ๋อ ก็ ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าเอ่อบทบทละครนี้เป็นบทละครที่เป็นบทประพันธ์ที่ได้ได้รางวัลด้วย แล้วก็คือแต่ละรุ่นที่ทำมารุ่นก่อนๆก็คือเล่นดีกันทุกคนเลย ก็ค่อนข้างที่จะเอ่อประมาณนิดนึง แต่ก็เต็มที่ค่ะ
อ่านี่คนสำคัญนะคะตอนนี้ก็เป็นตัวเอกของเรื่องเลยนะคะจะเป็นทั้งพระเอกและนางเอกค่ะ
เป็นหลายอย่างมากเลยค่ะในเรื่องนะคะ ก็จริงๆเอ่อบทป้อมยากยากมากตั้งแต่เคยเล่นละครมาก็ยากที่สุดแล้วค่ะ แล้วก็ตัวป้อมเนี่ยเวลาเขาคือข้างนอกอาจจะดูแบบห้าวๆดูเหมือนกับว่าเป็นเด็กผู้ชายอะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆป้อมมีความเป็นผู้หญิงสูง แล้วก็เป็นคนอ่อนหวาน เป็นคนอ่อนโยนอะไรเงี้ยมีมีความเปราะบางของอารมณ์ค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นเอ่อก็จะเป็นคนที่ชอบเจ้าบทเจ้ากลอน ไอตัวนี้ก็ต้องท่องบทท่องกลอนกับเขาไปด้วยนะคะ ตามตาม character ของป้อม แล้วก็เป็นคนที่รักความยุติธรรมมากนะคะ สิ่งที่อะไรที่ไม่ถูกต้องเนี่ยป้อมเขาจะแบบลุยเลยจัดการอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ในเรื่องก็จะแอบชอบพระเอกนะคะ แต่จะเป็นยังไงต้องมาดูว่าจะ ว่าจะแนบเนียนแค่ไหนเขาจะรู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องติดตามค่ะ
ค่ะอ่ะต่อไปนะคะ
โซ่
ครับผม
เป็นไง
เรื่องนี้เหรอครับ สนุกมากครับผม ก็ในเรื่องก็แบบ แต่ละคนคือตอนถ่ายกันนะครับ มันเหมือนเป็นเพื่อนกันจริงๆอะครับ มันก็เลยแบบ
มาอยู่ด้านนี้มาอยู่ด้านนี้
ครับผม ครับตื่นเต้นมากครับ ก็สนุกครับ แล้วก็ สำหรับเอกในเรื่องก็เป็นแบบ คนไร้สาระนิดนึงครับในในเรื่องนิดนึงครับ เพราะว่า <laughs> เป็นคนที่ที่เป็นสีสันในในกลุ่มอะครับ คือคนอื่นจะซีเรียสเยอะหน่อย ส่วนตัวผมก็ในเรื่องก็จะแบบสนุกสนานกว่าคนอื่นครับผม
อ่าต่อไปต่อไป อันนี้นี่เนโกะเนโกะอันนี้เป็นใครคะเล่นเป็นอะไรอ่ะพูด
ค่ะ เนเล่นเป็นหนิงค่ะสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นละครเรื่องแรกค่ะ ก็เลยจะตื่นเต้นนิดหน่อยแต่ก็ได้พวกพี่ๆช่วยแนะนำอะไรอย่างเงี้ย
อืมสุดยอดครับผม
อ่ะแจ็คครับแจ็คอยู่ไหน
ครับผมก็ในเรื่องรับบทเป็นชัยครับผมส่วนในบทเรื่องชัยเนี่ยจะเป็นคนเรียกว่า หนักหนักที่สุดในในเรื่องเลยก็ได้ว่าได้ครับ เพราะว่าเจอแรงกดดันจากครอบครัวแล้วก็จาก เพื่อนๆครับผม ครับ
คือเรื่องนี้ทุกคนจะต้องมีมีบทดราม่ามีร้องไห้กันทุกคนเลยนะฮะ ก็ค่อนข้างจะยาก ก็ ก็คิดอยู่แล้วว่าเราอยากคือคือพี่เริ่มจากตัวเรื่องก่อนนะฮะแล้วคิดว่าเรื่องแนวนี้เนี่ย น่าจะเหมาะกับทาง ทู ฟอร์ ยู จริงๆต้องขอบคุณทาง ทู ฟอร์ ยู ด้วยเพราะว่าเรื่องแนวแนวเนี้ย สร้างสรรค์เนี่ยไม่ค่อย ไม่ค่อยจะได้เห็นกันในจอทีวีบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าคราวนี้ก็คงเป็นเป็นความแตกต่างที่เราสร้างออกมานะฮะซึ่งก็เกิดขึ้นมาจากมามาจากตัวเราเองด้วยเพราะว่าเราก็ชอบ
ความแตกต่าง
แนวสร้างสรรค์และชอบความแตกต่างแต่ไม่ได้ประหลาดมากนะครับ
ค่ะ ก็ก็ช่วยกันคิดมาตลอดเวลาค่ะตั้งแต่พี่น็อตคิดอยากจะเริ่มทำละคร คือกวางเนี่ยเมื่อก่อนสมัยก่อนกวางเคยทำรายการเด็ก กวางเป็นคนที่ทำรายการเชิงสร้างสรรค์สารคดีกวางก็เลยคิดว่าปัจจุบันนี้ปัญหาวัยรุ่นมันเป็นปัญหาที่สำคัญมากในสังคมไทยปัญหาครอบครัวเนี่ย เออไม่ค่อยมีละครที่สะท้อนปัญหาครอบครัวและวัยรุ่นในเชิงแบบนี้นะคะจะมีวัยรุ่นที่ทันสมัยมากๆนะคะเอ่อที่เวลานี้สังคมก็น่าเป็นห่วงมากเพราะฉะนั้นทำยังไงเราอยากจะให้เห็นให้วัยรุ่นเนี่ยได้เห็นพ่อแม่ของวัยรุ่นเนี่ยได้เห็นว่าปัญหาที่เกิดขึ้นต่างๆนั้นน่ะมันมาจากอะไรมันมาจากครอบครัวนั่นเองนะคะกวางกับพี่น็อตก็เลยคิดว่าเออจะทำเรื่องอะไรดีแล้วก็เป็นอย่างที่พี่น็อตเล่าให้ฟังว่าคุณประภัสสรเสวิกุลเนี่ยให้ความกรุณามากซึ่งเวลาในขวดแก้วเนี่ยเป็นหนึ่งในหนังสือร้อยเล่มนะคะที่แนะนำให้
วรรณกรรมแห่งชาติ
ของเอ่อของใครนะ
เป็นวรรณกรรมแห่งชาติ
เป็นวรรณกรรมแห่งชาตินะคะที่แนะนำให้นักเรียนในโรงเรียนได้อ่านกันนะคะเด็กรุ่นหลังๆก็คงจะได้รู้จักกันเป็นหนังสือนอกเวลาก็มีนะคะและแถมเรายังได้พี่แดงศาลยาซึ่งเขียนบทให้กวางสมัยเล่นคู่กรรมนะคะกรุณาสละเวลามาเขียนบทให้เราด้วยนะคะและเราก็ยังได้นักแสดงดีๆหลายท่านมากนะคะนอกจากน้องๆเด็กรุ่นใหม่ที่มีความสามารถมากๆแล้วเนี่ยเรายังได้นักแสดงรุ่นพี่นะคะที่เล่นเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ยอย่างเช่นพี่เจี๊ยบปวีณาชาริฟสกุลเนี่ยซึ่งเคยได้รางวัลจากละครเรื่องนี้หลายรางวัลมากแล้วก็เคยเล่น
ภาพยนตร์เรื่องนี้เคยเล่นเป็นป้อมนะฮะ
เป็นป้อมละครก็เคยเล่นนะคะ
อ่าละครด้วย
เล่นหลายเวอร์ชันแล้วเป็นป้อมเป็นตัวตัวละครเอกของเรื่องที่ที่น้องนันเล่นเนี่ยเป็นตัวละครที่จะได้ใจคนดูมากนะคะตัวนี้เอ่ออยากให้ อยากให้เอ่อประชาชนได้ชมเรื่องนี้กันทำยังไงเขาจะได้ดูกันมากๆอยู่ที่ช่อง ทู ฟอร์ ยู นะคะก็คงจะต้องช่วยกันโปรโมทมากๆหน่อยละครน้ำดีหายากนะคะทุกวันนี้แล้วก็พี่น็อตตั้งใจมากค่ะบอกว่าเป็นเรื่องแรกก็พี่จะกำกับเองนะกวางอย่างเงี้ยแล้วกวางก็ต้องหลีกทางให้ก็คือไปรับลูกไปดูแลลูกให้พี่น็อตเนี่ยทำงานเต็มที่แล้วก็เดี๋ยวจบเรื่องเนี้ยพี่น็อตต้องหลีกทางให้กวางบ้างกวางก็ต้องไปเล่นละครของกวางบ้าง <laughs> ก็อย่าลืมติดตามนะคะขอบคุณค่ะ
ครับก็อยากจะฝากนะครับเวลาในขวดแก้วเนี่ยเพิ่งคุยล่าสุดเนี่ยจะ on air เดือนพฤศจิกายนนี้นะครับเร็วๆนี้แล้วเป็นละครน้ำดีละครสร้างสรรค์ซึ่งหาชมได้ยากในจอทีวีบ้านเราในยุคปัจจุบันนะครับก็อยากจะให้ทุกทุกคนติดตามชมเวลาเราบอกว่าละครสร้างสรรค์ไม่ใช่น่าเบื่อนะฮะโดยเฉพาะถ้าได้อาจารย์สารยาเขียนบทเนี่ยจะเข้มข้นมากนะ รับประกันมาหลายร้อยเรื่องแล้วที่แกเขียนมา
อันนี้อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าย้อนยุคสังเกตจากชุดที่น้องๆใส่กัน
จะดู
วันวันแรก
บางคนบอกว่าชุดใหญ่ทำไมชุดมันโค้ง
ใช่วันแรกที่ fitting เนี่ยน้องๆบอกว่าพี่มันใหญ่อย่างนี้เลยเหรอพี่แบบแล้วเนี่ยหัวเราะใหญ่เลยอ่ะตลกทำไมใหญ่
จริงๆแล้วเนี่ยต้องเอวต้องสูงกว่านี้ด้วยนะต้อง
เออ
ครับ
นะ
ทีนี้เราก็จะได้
ฮะ
<laughs> คนรุ่นใหม่เนี่ยจะได้เห็นว่าสมัยพี่กวางนะคะเป็นนักเรียนเนี่ยแต่งตัวกันอย่างนี้คือน่ารักเรียบร้อยถูกปะถูกไหมน่ารักไหม
ครับผม
ครับ
น่ารักครับ
อ่าแล้วคำแล้วก็คำพูดในในละครก็จะได้เห็นคำพูดแบบสมัยก่อนนะแบบว่าสุดยอดสมัยก่อนเขาไม่มีพูดนะเขาต้องพูดว่า
เต้ยเต้ยเต้ยเลย
เต้ยคำว่าเต้ยนี่แปลว่าสุดยอดนะคะมันจะมีอะไรหลายๆอย่างแล้วก็เพลงในละครเรื่องนี้ก็น่าสนใจมากใช่ไหมพี่น็อต
ฮะใช่
คือเนื่องจากว่าผู้จัดก็เคยเป็นนักดนตรีนะคะก็เลยเอา
ก็เลยแต่งเพลง
ให้ความสำคัญกับเพลงด้วยเพลงเพลงประกอบละครก็เพราะ
นะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมี อ่าใช่
บอกไหม
นะยังไม่ต้องบอก
ไม่บอกนะคะอุบไว้ก่อนว่าใครทำแต่รับรองว่าเพราะมากนะคะ
อ่าโอเค